และนี่คือกันดั้มปู่โอซาก้ากับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ มันจะมีชื่อว่า Chemical Recycle Version ตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยเจอกล่องนี้ขายอยู่แค่กันดั้มเบส Pop Up โอซาก้าเท่านั้นที่เดียวเลยนะ ซึ่งค่าตัวเนี่ยเท่ากับกล่องปกติเลยรีไซเคิลยังไงวะนะหน้ากล่องกับข้างกล่องของ สอง ตัวเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ตอนนั้นด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงก็เลยจัดมาเลย สอง กล่อง แล้วในคลิปนี้จะเอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนดู คืออย่างแรกเลยถ้าเทียบเรื่องสีอะบอกได้เลยว่ามันไม่ต่างกันเลย ตัวเวอร์ชันรีไซเคิลเนี่ยเนื้อพลาสติกกับผิวสัมผัสผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงความต่างขนาดนั้นนะ หรือถ้าจะไปเทียบกับแผงที่เป็นสีอะก็จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ต่างเหมือนกัน ถ้าใครเคยต่อปู่โยโกฮาม่าเวอร์ชันก่อนหน้านี้มาแล้วจะรู้ว่าตัวเนี้ยร่องมันตัดเส้นได้สนุกมาก แล้วก็จริง ๆ แล้วตัวเนี้ยมันไม่ใช่ high grade นะ เรียกได้ว่าจะไม่มีเกรดมากกว่าแต่อยู่ในสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วนของคู่มือเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำมาต่างกันซาซาบี้ที่ขายแพงๆเนี่ยยังใช้คู่มือตัวเดิมไม่เปลี่ยนอะไรเลย คู่มือของตัวรีไซเคิลเนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาเล่าถึงรายละเอียดของการรีไซเคิลเจ้าตัวนี้ จากที่เข้าใจเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเอาแผง runner เนี่ยนำกลับมารีไซเคิลตัวเนี้ยน่าจะใช้วิธีการใหม่ที่ชื่อว่า Chemical Recycling ที่น่าสนใจคือเขาใช้ส่วนผสมรีไซเคิลเพียงแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเลยอาจเป็นเหตุผลที่มันไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ส่วนไอ้สติกเกอร์อันนี้คือเห็นแล้วเจ็บปวดมากเลย ไอ้กล่องเนี้ยขอดองไว้ก่อน คลิปรีวิวกันดั้มพาวิเลียนตามมาเร็วๆนี้ฝากติดตามไว้ได้เลย